โยเกิร์ตผสมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เมลอน
สตรอเบอรี่สด
ใช่ค่ะ เอามา โอ้โห
<laughs>
มาทางนี้ มาทางนี้ มันเย็น
ชอบไหม
ชอบเลย
ไม่ได้ติมเนาะ
มันไอติมใช่ สตรอเบอรี่เป็นชิ้นๆเล็กๆ กับเมลอน โอ้โห
อือหือ
อันนี้เป็นเมลอน เมลอนเดี๋ยวบีนิดนึง
อืม
อ่ะนี่ อ่ะ นี่ชิ้นเริ่มเลย โอ้โห
อร่อยไหมชอบไหมคะอู้
เมลอน เมลอนก็ชอบ ปากแบบมอมมาก อ่ะ มาทางนี้หน่อย ขอกวาดหน่อย
อืมอืมอืม
ขอกวาดหน่อยขอกวาดว้ายมา
ไม่ให้ไม่ให้
Morning นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเซตก่อนนะฮะเซตก็ยังไม่มีอะไรเนาะมันเป็นภาพที่เรามองไว้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันตั้งแต่เมื่อวานที่เราให้ฟังเป็นชุด A ชุด B ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนผมตีเป็น A เป็น B นะฮะแต่ว่าหน้าตามันจะคล้ายกันเลยสำหรับชุดนี้เห็นไหมฮะชุดนี้แล้วก็ชุดตัวล่าสุดหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้นมองว่าจะคล้ายกันตรงนี้ก็มีลักษณะของการซึมลงมาแล้วนะเป็นแท่งเขียวจริงแต่มันเล่นในดัชนีที่มันต่ำลงนะฮะซึ่งมุมมองก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะครับไป test แนวรับที่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งแล้วก็น่าจะหลุดนะฮะถัดมาก็คือหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยถ้วนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพฤหัสที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีข่าวอะไรน่าสนใจหุ้นตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับอันนี้ข่าวผมค่อนข้างว้าวนะฮะ ที เอส จี โรงพยาบาลในปั๊มน้ำมันครับทุกคนมิติใหม่ ล้ำโรค โรคนะโรคโรคร้ายอะไรประมาณนี้มิติใหม่ล้ำโรคโรงพยาบาลธนบุรีสร้างความฮือฮาเปิดคลินิกในปั๊มน้ำมันปตท.ครับ nickname ก็คือ Premier Health Clinic พูดง่ายๆก็คือ ไปเปิดคลินิกเอกชนนั่นแหละที่อยู่ในปั๊มเพื่อนๆคิดว่ามัน work ไหมฮะมีที่จอดรถนะแต่คลินิกทั่วไปบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ตามหน้าโรงพยาบาลถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้าเกิดอยู่ในปั๊มมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เออนี่นึกภาพไม่ออกเหมือนกันใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูหน่อยนะครับเราเช็คดูให้ตัว ที เอส จี ไม่ได้ดูมานานแล้วโอ้ตัวนี้กราฟไม่มีอะไรฮะหวี ออกข้างไปเรื่อยๆครับยังไม่มีทรงจะไปทางไหนโซนนี้ยังไม่มีจุดซื้อนะครับตอนนี้ตัวสตาร์ครู้ก่อนเทรดเขาบอกว่ารู้ก่อนเทรดวันนี้สามสิบพฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนักลงทุนผู้ถือหุ้นแย่งชิงกันเข้าฟังอ๋อผ่านซูมโอเคอันนี้ผมไม่ได้ฟังนะ ก็ข้ามไปเลยกันนะ เอ็ม พี ไอ ซี โอ ที โอ ไปโลด เอ็ม พี ไอ ซี โอ ที โอ จับมือวิ่งไปด้วยกันธุรกิจไม่เกี่ยวกัน แต่เหมือนกันตรงพื้นฐานเปลี่ยนไปในทางที่ดี ขันเงินทำเพลงคอนเสิร์ตบัณฑิตมนุษย์ไฟฟ้า Climate Tech นึกภาพ turnaround ให้ดีๆ โตยังไงอย่างนั้น อืม อ่ะ โอเคครับ ดูต่อไปแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง ตัว เอ็ม พี ไอ ซี เนี่ย มีข่าวมาเมื่อวานบอกว่า สตาร์เข้ามาใช่ไหม แต่ราคากลับคืนมายืนที่เดิมแล้วนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ต่อด้วยตัว ไอ ที ซี อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ เก็บเกี่ยวปันผล หุ้น ไอ ที ซี ผลิตและจำหน่ายอาหารน้องแมวน้องสุนัขลงมาแถว ยี่สิบสาม บาท น่าสู้ วัดกันกับพื้นฐานและเงินปันผลสูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ อีเจ ก็คือข่าวนี้มาจาก อีเจ นะ อีเจ รัชดา ว่ายังไงก็ไม่เจ็บจริงเหรอเจ๊ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอ ที ซี เขางัดกลยุทธ์สู้การตลาดออกตัวสินค้าใหม่ สร้างรายได้ปุ๊บปั๊บ ผมถามอย่างนี้ดีกว่า ใครที่เลี้ยงน้องแมวอยู่ที่บ้าน หลักๆน่าจะเป็นน้องแมวเนาะ เออ น้อง น้องหมานี่อาหารไม่น่าจะแพงเท่ากับน้องแมวใช่ไหมฮะ เอาแบบหลักๆคือน้องแมวที่อยู่ที่บ้านนะฮะ ทุกวันนี้ที่เราไปทำงานนะครับ อาหารของเขาดีเท่าที่ช่วงเราหยุดงาน work from home ไหม ถ้าคำตอบคือมันไม่ได้ดีเท่าอ่ะ แต่ก่อนเป็นอาหารแบบอาหารเปียกอย่างนี้เลย ตอนนี้กลับไปทำงานแล้วก็เทอาหารเม็ดเนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อย work สำหรับ ไอ ที ซี นะ อ่ะ มาดูนะครับ กราฟยังไม่น่าสนใจนะครับ ชุดนี้รอโซนแนวรับต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ ผมให้ที่ สิบเก้า เลย ตรงนี้ ยี่สิบสอง นี่รอไปก่อน มาดูของฝั่งทันหุ้นกันบ้างครับ เค เอส แอล น้ำตาลยืน ยี่สิบห้า เซนชูไฟฟ้าคาร์บอนเสริม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวคาร์บอนเครดิตกับ เค เอส แอล เนี่ยนะ มองนะฮะ ราคาน้ำตาลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซนต่อปอนด์คาดดีต่อเนื่อง ถึงปี หกเจ็ด ปีหน้าเลยนะครับ ชูตลาดส่งออกการบริโภคประเทศขยายตัวได้ดีการท่องเที่ยวหนุนมั่นใจปีนี้รายได้โต สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวที่มีสภาวะผันผวน โต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยนะฮะ ถ้าผันผวนคือแบบควรที่จะโตแบบเยอะๆไปเลยนะครับ อยู่ที่ตัวกราฟยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ ถ้าเล่นในกรอบระยะสั้นแนวต้านมองไว้ที่ สามจุดหก stop loss อยู่ที่ สามจุดสอง ครับ เซฟโก้ชิงงาน เก้าจุดสาม พันล้านจับตารายได้ปีนี้ทะลุเป้า เซฟโก้นะฮะ มองภาพรวมไตรมาส สองทับหกหก สดใสใส่เกียร์ประมูลงานต่อเนื่องอีกกว่า เก้าจุดสามห้า พันล้าน เบื้องต้นคาดว่าได้ส่วนแบ่งมาไม่น้อยกว่า สามสิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เต็มพอร์ตอวด backlog นะครับ อ่ะ ขอดู เซฟโก้นี่ยังเล่นกันอยู่ในโซนของฐาน แถวนี้น่าสนใจอยู่นะครับ แนวรับก็ใกล้เคียงกับจุด stop loss นะครับ stop loss วางไว้ที่ สามจุด สี่สิบ แนวต้านอยู่ที่ สามจุดเจ็ด แถวนี้เป็นโซนสะสมนะฮะ แต่ว่าอาจจะนานนะสำหรับใครที่เขาไปเล่นเซปโก้นะครับ เอ็มพิกลั่นขันเงินสั่งลุย อันนี้อ่านไปแล้วเนาะสบายกองทุนเก็บประกาศบิ๊กดิวมิถุนายนนี้เอาอย่างนั้นเหรอฮะ คุณชูเกียรตินะบอสใหญ่สบายชี้กองทุนนอกกลับมาเชื่อมั่นเจรจาซื้อหุ้นขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ ยังกอดหุ้นต่อเนื่องด้านบลจ.เริ่มเก็บชี้ผลงานประจักษ์ทำจริงเดินหน้าบิ๊กดิวมิถุนายนนี้หนุน Ecosystem มิถุนายนก็คือเดือนนี้นี่แหละถ้าดีจริงๆอ่ะขอดูหน่อยถ้าดีจริงๆตรงนี้เป็นลักษณะของการย่อเฉยๆนะครับ แนวรับของสบายจะอยู่โซน สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ stop loss อยู่ที่ สิบจุดห้า ถ้าวางแผนเล่นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นเกมยาวนะครับ ตัวสบายการเคลื่อนแต่ละคลื่นเนี่ยใช้ระยะเวลา สาม สัปดาห์เป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นใครที่มีเงินนอนแล้วกันนะฮะแนะนำว่าต้องเป็นเงินนอนก็สามารถวางแผนเล่นได้ครับยังงงอยู่กับทันหุ้นนะฮะก็รีบเปิดบริการฟีเจอร์ใหม่ดันยอดใช้พุ่งเลงโกยเงิน สิบห้า ล้านนะฮะมาดูที่ตัว กอรี่ตอนนี้น่าจะขึ้นมารับข่าวแต่ก็ยังไม่ไปนะครับตรงนี้เป็นโซนสะสมนะ สามจุดสอง stop loss อยู่ที่ สองจุดแปด ครับ เค เจ แอล โอ้ยังยังมานะ เค เจ แอล กวาดยอดกลุ่มโซล่าต้นทุนลดหนุน margin ฟู เค เจ แอล น่าจะจบรอบไปแล้ว เนี่ยมันจบรอบไปแล้วนะครับ ชุดนี้ยังไม่มีการทำฐานถ้าจะเล่นต้องรอเข้าทำฐานก่อน กูรูสองมาสเตอร์ new high ทุกไตรมาสเคาะเป้า เก้าสิบสองจุดห้า บล.หยวนต้าสแกนหุ้นมาสเตอร์แนะนำซื้อนะฮะเป้าหมายอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ขณะที่บล.เทนิตี้แนะนำซื้อเก็งกำไรให้เป้า เก้าสิบสอง เหมือนกันตัวมาสเตอร์อันนี้ผมเอามาให้ดูอยู่เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ดูกราฟให้นะครับอ่ะ เรามาดูหุ้นที่ติดสแกนของเรากันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากตัวแรกคือตัวโมชิโมชิเนี่ยเพิ่งดูไปเมื่อวันก่อนเองนะครับผมก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะพอมันไปทำออทำหายแล้วมันก็ซึมลงมาลึกจังเลยแต่ตอนนี้มีการกลับตัวแล้วนะครับแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เลยสำหรับตัวโมชิไม่จำเป็นต้องไปไล่ราคาตอนนี้ก็ได้รอแนวรับนะฮะแถวแถวสี่สิบสองต้นๆน่าจะได้ของอยู่นะครับต่อด้วย เอส เอช อาร์ นะครับ หุ้นโรงแรมนะชุดนี้กับตัวต้นเทรนนะฮะแนวต้านอยู่ที่ สี่ บาทถ้วนนะครับสำหรับ เอส เอช อาร์ แผนคล้ายๆกับโมชิครับไม่ต้องไล่ราคารอแถวๆ สามจุดห้า น่าจะได้ของครับ ถัดด้วยตัว เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที เนี่ยต้องบอกงี้ว่าเขายังไม่ได้กลับตัวแต่มันมีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับจุดแรกมี volume มามหาศาลพอสมควร หกสิบแปด ล้านหุ้นซึ่งโดยปกติเนี่ยมันก็เทรดกันไม่เท่าไหร่ มันมีไม่กี่ครั้งนะที่ volume สูงขนาดนี้แล้วก็จุดที่สองเนี่ยมีการเบรกไปแล้วแต่มันกดลงมา เนื่องไหมถ้ายืนแบบยืนสี่สิบสี่เนี่ยจะสวยมาก เพราะฉะนั้นชุดนี้มองเป็นการสะสมได้เลยครับ ถ้าเกิดเราอดใจได้หน่อยนะฮะอาจจะรอแถวๆสี่สิบ บาทน่าจะได้ของเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไล่ราคาก็ได้นะครับ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ถัดมาคือตัวยง ยงเนี่ยอยู่ในชุดของการเก็บสะสมอยู่นะครับ แนวรับก็ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด stop loss อยู่ที่ สองจุดสี่ ครับ ถัดด้วยตัว เน็ตเบ เน็ตเบนี่กลับตัวแล้วนะจะคล้ายๆกับโมชิแล้วก็ เอส เอช อาร์ ข้างบนนะฮะ เน็ตเบค่อนข้างสวยนะครับ การกลับตัวเนี่ยอาจจะไม่รอแนวรับผมมองที่ตรงนี้เลยครับ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ แนวต้านมันอาจจะแรลลี่ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นให้แนวต้านที่ใกล้ที่สุดคือ ยี่สิบหก เป็นอย่างต่ำ อาจจะเป็น ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ก็ได้นะฮะ ถัดมาคือตัว ที คิว เอ็ม ที คิว เอ็ม เนี่ยจะเป็นแนวที่พักนานๆ วีวีตีออกข้างเก็บสะสมอะไรอย่างนี้นะ ชุดนี้รอบใหม่มาแล้วนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า แล้วก็แนวต้านข้างบนจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า วางแผนทำกำไรในกรอบ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ได้นะฮะ แล้วก็เบทาโกรอ่าเมื่อวานน่าจะพูดถึงเบทาโกรไปแล้วนะครับ แล้วก็มาแล้วเห็นไหมอ่าสำหรับตัวเบทาโกรนะครับ ชุดนี้ก็เบรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แนวรับไม่ต้องไล่ก็ได้นะฮะ รอที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ได้นะครับ แนวต้านก็ผมมองไว้ที่โซน สามสิบ บาท แล้วก็ตัวมาสเตอร์ที่เราค้างไว้เมื่อต้นคลิปเนาะที่อ่านข่าวไปนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสะสมได้ ตัวนี้มีการกลับตัวต้นเทรนแล้วนะครับ มี rejection ด้วย น่าสนใจนะ แนวรับมองที่เลขนี้เลยครับ แปดสิบสองจุดห้า เขาให้เป้าที่ เก้าสิบสอง เลย แต่ส่วนตัวมองไม่ไม่ถึงนะ มองแค่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ หรือเอาแค่ เก้าสิบเอ็ด ก็ได้ครับ เพราะมันคือแนวแนวต้านหลักเลย ส่วน เก้าสิบสอง นี่มันมันไม่มีอยู่ในกราฟนะครับ ถัดมาด้วยตัว ไอ ที ดี นะ ชุดนี้ก็กลับตัวต้นเทรนได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกงี้ว่า ไอ ที ดี ความแข็งแรงของเทรนน่ะยังไม่มี เออ ถ้าเข้าไปเล่นต้องระมัดระวังนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า วางแผนเทรดทำกำไรในระยะ ห้า วันได้นะ ต่อด้วยตัวสวัสด์สวัสด์เนี่ยก็กลับตัวต้นเทรนตรงเนี้ยสวยใช้ได้เลย ถ้าถามถึงว่าวันนี้น่าติดตามตัวไหนนะฮะ ผมก็ให้ไว้ สอง ตัวแล้วกันก็คือตัวสวัสด์แล้วก็ตัวโมชิข้างบนที่น่าติดตามนะอ่ะตัวสวัสด์เนี่ยมี reject ข้างล่างนะฮะ แล้วก็พักตัวแล้วก็เบรกซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดซื้อนะครับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า แนวรับก็แถวๆห้าสิบห้า ก็ได้นะครับ stop loss มองไว้ที่ ห้าสิบสาม แล้วก็แนวต้านมองที่ หกสิบ บาท ตัวสุดท้ายคือ คอมเซเว่น อารมณ์คล้ายๆกับตัวสวัสด์นั่นแหละ แต่ว่าตัวคอมเซเว่นเนี่ยเขาทำ new low ไง คือไม่ชอบตรงนี้แหละ คือมันหลุด new low แล้วก็มีการดึงกลับมา อารมณ์ของคอมเซเว่นเนี่ยหน้าตาจะคล้ายกับตัวสบายที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ คือมันมันหลุด low อะหลุด low ปุ๊บแล้วก็ทำฐานเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดูแปลกนะ อารมณ์ประมาณว่ามันไม่ควรหลุดอะเนาะเออเพราะว่าถ้าเกิดหลุดมันต้องทำฐานใหม่ แต่ตัวนี้หลุดปุ๊บแล้วก็ทำฐานได้เลย ถ้าทำได้ในรอบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นหน้าเทรดใหม่เลย ผมจะสรุปเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไหมฟังแล้วกันว่ามันมันควรที่จะ มีการวางหน้าเทรดยังไงนะครับ ชุดนี้ถ้ามีการกลับตัวจริงๆนะครับ แนวรับของเราจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบเก้า stop loss อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม นะครับ จบลงไปแล้วใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับใครที่อยากจะฝึกอ่านกราฟเทคนิคที่เป็น Day Trade เลยนะครับ ผมและอาจารย์ออฟเนี่ยได้เขียนหนังสือ อีบุ๊กนะฮะที่มีชื่อว่า Day Trade เล่มแดงเล่มนี้เลยครับ เล่มนี้เราจะพูดถึงตั้งแต่การลงโปรแกรมว่าลงยังไงตั้งค่ายังไงดูหน้าเทรดยังไงแบบง่ายๆทำยังไง สามารถที่จะทำกำไรในกรอบวันในกรอบ ห้า วันทำยังไงนะครับ จุดซื้อจุดขายจุด stop loss การวางแผนทำอย่างไร แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ใครที่ซื้ออีบุ๊กไปเนี่ยก็จะสามารถขอคำปรึกษาดูหน้าเทรดส่งการบ้านให้กับเราได้เป็นระยะเวลานานถึง สาม เดือนด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero นะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้ช่องเราเปิดสมาชิกแล้วนะครับอ่าสมาชิกเดือนละ สามร้อย บาท โคตรคุ้มเลยนะ เดือนละ สามร้อย บาท เราจะมีเป็นแผนให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่เอาไว้ฝึกดูกราฟเพื่อจะศึกษากันต่อนะครับ แผนนี้จะมีให้ทุกสัปดาห์ครับ จะเป็นหุ้นที่เล่นในกรอบในระยะสัปดาห์ เออ ก็ใครที่สนใจก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง YouTube นะครับ หรือสอบถามได้ที่ ไลน์ at money hero ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันบ้าง iNet วสองทุน แปดสิบเจ็ด มีโอกาสคืนทุนไหมครับ ขอบคุณครับ iNet วสองเนี่ยเพิ่งเข้าตลาดมาได้แค่ สาม วันเองนะฮะ เอาจริงมันแทบจะดูกราฟอะไรไม่ได้เลย นี่นะฮะ มันยังดูอะไรแทบไม่ได้เลยนะ แนวโน้มเนี่ยมันก็ยังมองไม่เห็นนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็วาง stop loss ไว้เลยนะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ตังค์ ถ้าหลุดต้อง cut นะฮะ สวัสดีครับ อจพนะฮะ รบกวนสอบถามมุมมอง ซี พี โอ Makro แล้วก็ ที ยู หน่อยครับ เห็นมี volume ปิดตลาดเข้ามาเยอะ ในมุมมองของอาจารย์คิดว่ามีนัยยะสำคัญอะไรไหม จริงๆ volume มันน่าจะเยอะอยู่แล้วนะ ทั้ง ซี พี โอ Makro ขอเช็คดูหน่อยนะครับว่า ซี พี โอ วันนี้มี volume ดีจริงๆนะครับ ที ยู volume มาครับ Makro volume ก็มา เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเรื่องของกองทุนที่เข้ามามากกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ย อย่าง บี ที เอส ก็มี volume เข้า ตัว ซี พี โอ เนาะ ตัว ซี พี เอ็น ก็มี volume เข้า เอ็กโก ก็มี volume เข้า ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของกองทุนมากกว่าครับ มันสิ้นเดือนพฤษภา <laughs> เออมันเป็นช่วงของการถ่ายเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นมองว่ามันมีแรงซื้อและก็แรงขายเนาะอ่าที่มันทำให้เกิด volume น่าจะเกิดจากกองทุนไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับอะไรไม่น่าจะเกี่ยวกับตลาดมุมมองอะไรต่างๆนะเออนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดแค่สามตัวนี้ด้วยเกิดกับหลายตัว เน็ก สิบสองจุดหก ลงมาและเด้งตามที่อจพบอกเลยมันคือขาเด้งหรือขาขึ้นคะ มองว่าชุดนี้มันยังเป็นชุดของการสะสมอยู่นะครับ เนี่ยทั้งชุดนี้เลยครับตั้งแต่ สิบสองจุดหก จนไปถึง สิบสี่จุดสี่ เลยเป็นชุดสะสมถ้าเกิดหลุด สิบสองจุดหก ก็ค่อยว่ากันมันก็จะลงกลายเป็นขาลงนะครับแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ไปไหนมาไหนก็คือยังสะสมอยู่ในโซนนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะฮะ ซิสบีขึ้นไม่หยุดเข้าตอนนี้ช้าไปไหมคะโคตรช้า <laughs> ช้ามากซิสบีเราคุยกันมาตั้งแต่สิบเก้าบาทอะตอนนี้มันสามสิบเก้าแล้วมั้ง เออมันขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเออแต่ถ้าเกิดดูก่อนหน้านี้คือมันขึ้นมาโอ้โหหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมองว่ามันไม่ใช่จุดเข้าแล้วมันเป็นจุดทำกำไรมากกว่าครับ รบกวนสกายแนวรับยี่สิบหก stop loss ยี่สิบห้าได้ไหมถ้ารับยี่สิบหก ตรงนี้เนาะแล้วก็ stop ยี่สิบห้าได้นะครับคุณบอพิษใช่ไหมฮะคุณบอพิษสนับสนุนมาสี่สิบบาทขอบคุณมากๆนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนแบบคุณบอพิษก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับหรือว่ากดเป็นสมาชิกของเราเลยก็ได้เพราะมันเดือนละแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะอาจารย์ครับสวัสดีแนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือขาลงครับอาจารย์ขอบคุณมากครับและควรรอที่ราคาเท่าไหร่สวัสดีได้เล่าไปในแผนอยู่แล้วเนาะ นะว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลงชุดนี้น่าจะเป็น major trend ได้แล้วล่ะนะครับ มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นเป็นขาหลักเลย มากๆนะครับแล้วก็ชุดขึ้นย่อยตัวนี้ก็กลับตัวแล้วอาจารย์เพื่อรบกวนขอความเห็นหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า ราชแล้วก็ บี ซี พี จี ราคาใกล้แนวรับทั้งคู่ อาจารย์มองว่าน่าเข้าลงทุนไหมสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าส่วนตัวไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับมันเป็นหุ้น defensive มากกว่าก็คือหุ้นแนวรับหุ้นกองหลังอ่ะเออถ้าพูดง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพราดแบบเนี้ยเนี่ยราดราดไม่ได้อยู่ใกล้แนวรับนะครับมันหลุดแนวรับไปแล้วต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ ราดเนี่ยเห็นไหมหลุดลงไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยล่าสุดเลยหลุดวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสองเดือนห้าแล้วก็มีการกลับมาลักษณะอย่างนี้มองว่าโอกาสลงต่อสูงนะแท่ง reject เนี่ยจริงๆควรกลับตัวเลยแต่มันก็ยังไม่กลับนะครับย่อมาสองอาทิตย์แล้วก็ไม่น่าจะไปแล้วแล้วก็ตัว บี ซี พี จี อันนี้เป็นลูกของบางจากนะฮะตัวนี้อยู่ใกล้แนวรับจริงๆ แต่มันแตะมารอบที่สามแล้วถ้าแตะรอบที่สี่เนี่ยเกรงว่าโอกาสลงมันจะสูงกว่าโอกาสขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถามถึงสองตัวนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ ขอสอบถาม อี ที ซี และ บี ดับเบิลยู จี มีโอกาสวิ่งขึ้นไหมครับ ถ้าลงจะ stop loss ที่ไหน อี ที ซี น่าจะหุ้นเล็กทั้งคู่นะ อี ที ซี มีโอกาสวิ่งขึ้นไหม คิดว่าไม่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆมันหลุด stop loss ไปแล้วล่ะ ก็ให้ stop loss ใหม่ที่ สองจุดแปดสี่ กับตัว บี ดับเบิลยู จี โอ้โหหน้าตาเหมือนกันเลย ทั้งคู่เลยนะ ตัวนี้ stop loss จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ไม่น่าจะขึ้นทั้งคู่ครับ เพราะว่ามันเป็นขาลงที่แข็งมากครับ เค ที บี ราคาน่าเก็บโซนไหน มันคล้ายๆกับตัว ซี บี ครับ มันไม่ใช่โซนเก็บอะมันเป็นโซน take profit ทำกำไรมากกว่า คือมันมันผ่านมานานมากเลยอ่ะดูนะ มาจาก สิบ บาทอะตอนนี้มันจะ ยี่สิบ อยู่แล้วอะมันขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วคนก็จะมา take profit ทำกำไรกันมากกว่านะครับ ชุดนี้ถ้าเก็บก็มันไม่คุ้มในเรื่องของต้นทุนนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์พืช ซี เค มองเป็น wave สองได้ไหมครับ wave สองจะเป็น wave ที่มองยากมากที่สุดเลยนะครับ Stop loss จะเป็น สิบแปดจุดแปด ไหมครับ อ่ะ ขอดูนะครับ ชอการช่างเนาะ ซี เค เรามองชุดนี้ก็คือตีว่านี่เป็นหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็ออกสองอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราคิดแบบนี้เนาะ stop loss มันต้องอยู่ที่ฐานของ wave หนึ่งนะครับ ก็คือ สิบแปดจุดแปด นะซึ่งเขาก็จะวางถูกต้องแล้ว แต่ส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น <laughs> มันจะเป็นหนึ่งกับสองนะ เออ ผม ผมไม่ได้มองอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ไว้ ถ้าเกิดเรามองว่าชุดนี้เป็นหนึ่งนะนะ ถ้ามองชุดนี้เป็นหนึ่ง ตัวเนี้ยใช้เวลาประมาณสองเดือนในการสร้าง Impulse ใช่ไหม การทำ correction จะกินเวลานานกว่านี้ เผลอๆอาจจะนานกว่านี้สัก สองถึงสาม เท่า ก็อาจจะกินเวลาประมาณหกเดือน กว่าที่จะเห็น wave สองมันสร้างเสร็จ ตัวนี้กินมาเท่าไหร่ละ เพิ่งเดือนเดียว จากวันที่สิบห้าเนี่ย เพิ่งแค่เดือนเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นระยะทางค่อนข้างอีกไกล แต่แบบเนี้ยเราวางแผนได้แหละ ก็คือราคามัน สิบเก้าจุดสอง ระวัง stop loss ที่ สิบแปดจุดแปด เนี่ยมันค่อนข้างแคบ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นแผนแบบนี้ได้ไหม ไม่ต้องดูเป็นคลื่นหรอก เอาแค่แบบมันใกล้ stop loss อ่ะ มันสามารถวางแผนซื้อและเล่นเด้งระยะสั้นได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ สอบถามแนวโน้ม บี วี จี หน่อยครับ แนวโน้มเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ มันเป็นสวิงนะฮะ โดยที่แนวต้านพอไปถึงปุ๊บ แข่งกันขายเลย แนวต้านตรงนี้อยู่ที่ แปด บาทแน่นอน แล้วก็แนวรับจะอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ แน่นอนนะครับ อ่ะ ขนาดนี้แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นถามว่าราคานี้น่าซื้อไหม เจ็ดจุดสี่ห้า คำตอบคือไม่น่าซื้อแน่นอนนะครับ รอมันลงมาโซน หกจุดห้า แล้วก็ stop จะอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับในคลิปนี้มันอาจจะมีบางคำถามที่ผมอ่านข้ามอ่านเลยไปผมขออภัยด้วยนะ <laughs> เอออาจจะอ่านไม่ได้ครบนะฮะ แต่ก็พยายามที่จะอ่านให้ครบทุกคำถามแหละสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดกันเป็นเพื่อนไว้ที่ ไลน์ at Money Hero สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย